สวัสดีค่ะ ขอแจ้งกำหนดการกิจกรรมวันไหว้ครูให้ทราบเป็นเบื้องต้น ดังนี้ ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตัวแทนนักเรียนกล่าวนำบูชาพระ ตัวแทนนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตน ประธานและคณะครูอาจารย์อวยพรให้แก่นักศึกษาทุกท่าน และเสร็จพิธี อันคุณครูคำนี้มีความหมาย อันหลากหลายคำพูดจะกล่าวถึง คือผู้ให้สรรพวิชาน่าคำนึง คือผู้ซึ้งอบรมให้ทำดี อีกครูนี้เหมือนพ่อแม่คนที่สอง ครูจึงต้องอดทนต่อหน้าที่ เพียรสั่งสอนเป็นแม่พิมพ์ศิษย์มากมี เรือจ้างนี้มีน้ำใจนามว่าครู เรียนท่านประธาน ท่านผู้อำนวยการ เพื่อนครู นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีทุกท่าน ดิฉัน นางสาวเมลินดา เงี่ยมสง่า รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานกิจกรรมวันไหว้ครูในครั้งนี้ค่ะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกเลสมาน บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งในหทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี พันทั่ว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา และสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอภกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนิพพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจากพิทจัก สุจรักวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนบน้อม ศีลกาบังคมทูล สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุนตรานุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสุขการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์สืบสาน ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา ที่วิริยะพา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาวุฒิกะเรเตเตง หินโนวาเท นามามิหัง
ขอเชิญตัวแทนนักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตน
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักศึกษา จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของวิทยาลัย เรานักศึกษา จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านประธานและคณะครู ร่วมอวยพรนักเรียนนักศึกษาเพื่อเป็นสิริมงคล ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาผู้ปกครองของวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐม ในวาระดิถี งานวันไหว้ครูในออนไลน์ในครั้งนี้นะครับก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ปราศจากโรคจากภัยขอให้มีความสุขตลอดปี ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาวันนี้เป็นวันไหว้ครูนะคะ ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคน ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโปร่งโล่งใจ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณครูอาจารย์และนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับในวันไหว้ครูปีนี้ครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะคะพ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายนะคะขอให้ตั้งใจเรียนนะคะขยันหมั่นเพียรเพื่อที่เราจะได้เรียนจบการศึกษานะคะแล้วก็มีอนาคตที่ดีนะคะในเรื่องของการเรียนและการทำงานต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารครูอาจารย์และนักศึกษาที่น่ารัก เนื่องจากวันนี้เป็นวันไหว้ครู ครูขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานและก็การศึกษา รวมถึงนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเอง เพื่อประกอบอาชีพที่ดีและมีความสุข รวมถึงพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้บริหาร ผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ และนักศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีนครปฐมทุกท่าน ข้าพเจ้านายอัมพันธ์ ทองโชติ อาจารย์ประจำสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง วันนี้เป็นวันไหว้ครู ซึ่งเป็นวันสำคัญของพวกเราทั้งหลายนั้น ที่จะได้แสดงความเคารพและนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ ที่ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่พวกเรา ครูขออำนวยอวยพรให้นักศึกษาทุกท่านจงประสบความสำเร็จในชีวิตของการเรียน และได้นำความรู้นี้ไปศึกษาต่อในอนาคต นำสิ่งที่ดีๆที่ได้จากครูอาจารย์นั้นไปประกอบอาชีพอันสุจริต และขอให้มีความสุขกับการทำงาน สุดท้ายนี้ครูขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้นักศึกษาทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ขอให้มีความสุขตลอดไปครับ
ขอขอบคุณท่านประธานและอาจารย์ที่ให้คำอวยพรแก่นักศึกษานะคะ ซึ่งในส่วนงานพิธีการวันนี้ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ และกิจกรรมวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้ความร่วมมือจากครูทุกท่านและนักศึกษาทุกคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาไม่เปิดหน้าเห็นหน้าให้เขาเปิดหน้ากล้อง